ไม่มีอะไรเพื่อนเพื่อนคลิปนี้พามาดูส้มเขียวหวานนะโอ้โหรอบนี้ได้ฝนตกฉ่ำนะเขียวแล้วก็ลูกโตนะ อวบโตอะไรเหมือนนั้นเนี่ยนะอืมได้กินแน่นอนนะได้กินผลผลิต ที่สมบูรณ์แน่นอนนะส้มเขียวหวานนะ ลูกเท่าใหญ่กว่าไข่แล้วนะเนี่ยนะ อืม ก็มีประมาณสักสามต้นนะแค่สามต้นเท่านั้นแหละไม่ได้เยอะอะไรนะดูต้นต้นนึงต้นนู้นต้นนั้น แล้วช่วงนั้นแล้งมันออกผลอยู่นะ ลูกแค่เนี้ย คือน็อกแดดเนาะอืมมันก็ไม่โต มันจะสุกแดดอะสุกแดดลูกเล็กแล้วมันก็จะร่วงแล้วก็จะเปรี้ยวนะมันจะเปรี้ยวสุกเปรี้ยวอะนะ อันนี้ก็ร่วงอะนะสุกก็ยัง เนี่ยอันนี้รุ่นก่อนนะนี้ อันนี้รุ่นหลังมาหลังรุ่นรุ่นก่อนนี่ โอ้โห แดดเปรี้ยงๆแล้วออกช่อออกดอกนะ แล้วก็รดน้ำมั่งอะนะ แต่ผลผลิตมันจะเล็กๆแล้วเวลา ทานเข้าไปมันจะก็จะเปรี้ยวเหมือนนะ คือจริงๆ ถ้าแรงอุณหภูมิแรงจัดต้นไม้ไม่ไม่มันมันจะมันจะมันจะจะน็อกนะมันจะไม่ไม่ไม่โตอ่ะ มันไม่สู้แดดใบมันจะเหี่ยวจะไหม้เลยนะเพื่อนนะโหแดดเปรี้ยงๆไม่ไหวจริงๆนะ เพราะโลกร้อนมันร้อนขึ้นเรื่อยๆเนาะมันก็ทำให้พืชพันธุ์อาหารในช่วงหน้าแล้งๆปลูกอะไรก็ไม่ค่อยจะดี อยู่ที่อุณหภูมิความร้อนเนี่ยโหอบอ้าวไปหมดนะนั่นแหละ หน้าฝนนี่อะไรก็เขียวชุ่มไปหมดนะหมดนะ มันมาด้วยป่านะ ต้นกามปูปลูกรอบเนี่ยเวลาทำร่มเงาแล้วก็เอาใบไม้มาทำปุ๋ยหมักผมจะเน้นปลูกผักเกี่ยวกับปลูกผักอาหารคือผักสวนครัวจะเน้นจะเน้นมาสู่ผักสวนครัวเพราะผักสวนครัวเราไว้กินทุกวันอยู่แล้วใช่ไหมแต่ไม้ผลไม้ละปีละครั้งอย่างเงี้ยนะ อืมถ้าจะเอาไปขายเป็นเงินก็คงไม่ได้เน้นขายลำนวลลำไยนะไม่ได้เน้นขายนะ ไปกำปูปลูกไว้ร่มเงา เขาบอกปลูกที่ปลูกต้นไม้เยอะมันไม่งามเออให้งามไปเถอะนะ อืมก็เราไม่ได้เน้นขายเน้นไว้ร่มเงาไง แต่เน้นๆหลักก็จะเน้นผักสวนครัวผักสวนครัวจะเน้นหลักเลย แม้ผมก็ไว้กินที่บ้านนะเนี่ยเราไม่ได้ซื้อได้หาอะไรเนี่ยมะม่วงมะม่วงอะไรไหม มะม่วงอกล่องนี่หมดแล้วยังหมดแล้วเนี่ยสุกบ่ ยังไม่ได้ขึ้นไปข้างบนนะ อืม นะนะนี่เนี่ย ปลูกไปเถอะเพื่อนนะมีใครมีที่ไปทางก็ปลูกปลูกป่าปลูกสวนไม้ผลแล้วก็ แล้วก็มีพื้นที่ปลูกแปลงผักมั่งนะเออนั่นใครมีพื้นที่นะ อันนี้ก็ดูเนี่ยปลูกไว้ต้นใต้ต้นลำไยบวบเขาเรียกว่าอะไรเลย เออบวกเขาเรียกว่าต้นชะงูต้นอะไรสักอย่างนะนะต้นนี่ก็ลอดดอกกระเจียวประมาณนั้นนะเป็นไม้ไม้ป่า ผักป่าเนี่ยนะเนี่ย อืมปลูกไว้เถอะเนี่ยละมุงละมุดทั้งนั้นนะ เนี่ยละมุดเห็นไหม ได้กินตลอด นี่น้อยหนายักษ์น้อยหนาเนื้อ น้อยหนาเนื้อนี่ก็โอ้โหลูกใหญ่อะ แต่ถ้ามะม่วงอะมะม่วงมันถ้าไม่ห่อถ้าไม่ใกล้เหลืองโค่นเหลืองแก่ๆแล้วเริ่มต้องเด็ดมาบ่มนะถ้าไม่บ่มก็ มันก็จะ แมลงเจาะเนาะ ถ้าไม่เด็ดมาบ่มก็ต้องห่อต้องห่อคาต้นไปเลยแต่เราไม่ต้องห่อก็ต้องเด็ดมาบ่มไว้จะได้กินอย่างนั้นนะ โอ้โหหน่อไม้ในช่วงนี้เยอะมากที่สวนเนี่ยหน่อไม้ดองไม่เป็นไหเลย ไหเลย นี่ไม่เต็มเต็มไหอ่ะเออ เดี๋ยวอีกไหนึงยังไม่ยังไม่ได้ยังไม่ได้นี่ ก็รอให้มัน แทงหน่อแล้วก็โตต่อยโตแล้วก็แทงหน่อแล้วก็ตัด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 หน่อไว้ เพราะไว้ไว้ไว้สำหรับเก็บไว้หน้าแล้งเนาะหน้าแล้งเวลาหน้าแล้งเนี่ยโหเราไม่ต้องซื้อกินไง หน่อไม้เราดองของเราเองนะ อันนี้คือธนาคารเนี่ยธนาคารทรัพยากรธนาคารต้นไม้นะเพื่อนนะ มองเห็นว่าเป็นอาหารการกินเยอะไปหมดเนี่ย นี่นี่ล่าสุดเมื่อเช้าคุณแม่ก็ เห็นไหมล่ะขุดหน่อไปนะหน่อไม้ไหม แล้วไข่อะไรมันตรงนี้ล่ะ ไข่ไก่ก็ไข่เลื่อยลาดไปหมดนะเพื่อนๆนะไก่บ้านเยอะมาก ไก่บ้านเยอะห้าสิบกว่าตัวกว่าตัวน่ะ มันจะเริ่มเยอะขึ้นแล้วเราก็ต้องเนาะนั่นแหละ แต่ไก่บ้านอร่อยนะ ไก่บ้านอร่อยกว่าตลาดไก่ตลาดไม่อร่อย ไก่บ้านเท่านั้นถึงจะอร่อยเนื้อแน่นไก่ไก่โอ้โหตลาดนี่แบบว่า ไก่เลี้ยงมันจะกินแต่ไข่พอละถ้าเกิดเอามากินตัวเนี่ยโอ้ย มีรสชาติอะไรเลย อร่อยอะไรอร่อยอร่อยอร่อยผงผง ผงปรุงรส <laughs> นี่เห็นไหมแปลงผัก เนี่ยปลูกอย่างเงี้ยเราก็จะมีผมก็จะจัดโซนนะโซนที่อยู่อาศัยนะโซนปลูกผักลานผักอย่างงี้ใช่ไหม แล้วก็เป็นป่าไม้ผล ป่าไม้ผลแล้วก็เป็นมาป่าป่าจริงๆป่าไม่ป่าเอาไว้ร่มเงา แล้วก็ป่าไผ่ข้างหลังแล้วก็สระน้ำตรงนั้นทำไปส่วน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 ไปนะ อืมนั่นแหละมันก็จะมีแบบว่าหลากหลายในในส่วนพื้นที่ของเรานะ อย่างส้มเขียวหวานอย่างเงี้ยแต่นี่มันไม่ลูกลูกไม่สมบูรณ์นะมันเป็นช่วงรุ่นรุ่นหน้าแล้งรุ่นเมษาเนี่ยมันก็ได้แค่นี้นะแต่กินหวานไม่หวานเปรี้ยวนะ โอเคเพื่อนเดี๋ยวยังกันไปแล้วแค่นี้ก่อนแล้วกันนะสวัสดีครับเจอกันใหม่นะเลิฟ